สวัสดีครับพี่น้องครับ มาแล้วมีพ่อมาแล้ว มาพร้อมกับความคิดหน่อยคิดถึงพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี อีกคลิปหนึ่งครับพี่น้องครับมื้อนี้
ค่ะ
ยิ้มปูยิ้มปุ้ยมื้อนี้พาพี่น้องเฮามาเที่ยวทง
มาเที่ยวทงมาเที่ยวไฮ่มาเที่ยวไฮ่
มาเที่ยวให้นะครับ
มาเบิงมาเบิงทีมงานปลูกอ้อย
โอ้พาพี่น้องครับมาเบิ่ง
มาเบิงทีมงานปลูกอ้อยมื้อนี้ เฮามาลำไก่พี่น้องเมื่อคืนแม่ลำเภาแวะมานอนบ้านแต่เมื่อคืนนี้ก็เลย
เออ
อืมมื้อนี้เฮาลำอยู่สีชมพูซึ่งบ่ไกลจากนี้ปานใดพี่น้อง
เออ โอ้
ก็เลยแวะมานอนบ้าน
คลิป คลิปก่อนๆนี่เคยพาพี่น้องเฮาเบิ่งเพิ่นตัด
เพิ่นตัด
มาในคลิปนี้จะพาเบิ่งเพิ่นปลูก
แม่น <laughs> แม่น
เพิ่นปลูกแบบใดพี่น้องพื้นที่เดี๋ยวได้ให้พี่น้องครับเบิ่งพื้นที่ก่อน
ค่ะ ค่ะ
ไถแล้วเรียบร้อยครับเสียจิ้วไถไว้แล้วเรียบร้อยโชคเฉลิมบุตรไถไว้แล้วจักไรกว่าแม่นี่
สี่สิบ เอ้าเท่าไหร่บุนี่จำบ่ได้เพราะว่า มันลืมแล้วแม่ลำเภาก็ ค่าแต่ไปลำบ่ได้ก็มาบ้านนักเที่ยหลาย
โอ้แต่ว่าขันในผมคาดคะเนอยู่นี่สิบ่ต่ำกว่าประมาณจัก
ค่ะ
มาบืนร้อยจักหน่อย <laughs> แปลงนี่พี่น้องบืนประมาณบืนร้อยไร่ไป
<laughs> จ้ะไป
เพราะว่า
มันเป็นมันเป็นที่สองแปลงอยู่นี่
มัน ไปที่สองแปลงต่อกันแต่ว่าบ่บ่บ่เป็นที่เจ้าของดอกพี่น้องเซาเพิ่นเซาเพิ่น
แม่น ว่าพี่เจ้าของเช่าเพิ่นเช่าเพิ่นที่เจ้าของนี่นี่ติดนี่ที่เจ้าของนี่สิได้โลกปลูกไม้อยู่นี่
เซาเพิ่น ใส่ โอ้อันงามๆนี่นะ
ที่เจ้าของแม่นอันนี้ก็น่าอยู่เฮียนล่ะ
อ๋อจะแปลงนี่ก็สิปลูกคือกัน
สิปลูกคือกัน
แต่ว่าจะต้องไถซะก่อน
จ้ะ
นะครับพี่น้องคลิปนี้พาพี่น้องเฮาเบิ่งเพิ่นปลูกเพิ่นใส่หยังปลูกเพิ่นปลูกแบบใด
ไป
นะครับพี่น้องไป
ทีมงานปลูก
ทีมงานปลูกมีจักคน
ค่ะ
นะครับพี่น้องไปเดิน
ปลูกไปได้ไปเดิน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้ทีมงาน ทีม <laughs> โอเค โอ้ มาเบิ่งที่ปลูกอ้อยพี่น้องผู้ลางคนก็ หูจักอยู่ดอกแต่ผู้ลางคนบ่เคยเห็นเด้ ผู้ลางคนก็สิว่าเขาเจ้าปลูกกันจังใด ใส่รถปลูก ใส่รถปลูก ใส่รถปลูกพ่อใหญ่ตายนี่ผู้หนึ่ง
มามาเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปผมจะไปถ่ายพี่น้อง
ผู้ใหญ่ตายนี่ผู้หนึ่งบ่หูจักเลยล่ะวิธีปลูกอ้อย
ว่ามันเอาไหนมันปลูกบ่แม่นตัวเนี่ย
<laughs>
<laughs> ว่ามันเอาไหนมันปลูก
ไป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 พี่น้องเอาไป
โอ้ตอนเพิ่นกำลังขึ้นใส่หางรถอยู่พี่น้องอือ ตามาดเป็นโชเฟอร์เป็นผู้ไถ คันนี้คันหนึ่งกำลังปลูกอยู่เพิ่นพี่น้อง โชเฟอร์บ่เฮ็ดหยังบ่มีแต่ขับอย่างเดียวโอ้ยเนาะคือเป็นสั้นในโชเฟอร์นี่ โอ้ ได้ที่ได้ที่ครับพี่น้อง <laughs> ได้ที่โชเฟอร์เลย อืม ครับพี่น้องวิธีปลูกผู้คนหัวจักแต่มันเป็นเม็ดน้ำตาลแต่ว่าเพิ่นเฮ็ดแบบใดมันความลำบากยากแค้นกว่าสิได้มาแต่ละเม็ด อืมเบื้องหลังความหวานนี่พี่น้องเฮาได้กินใส่ก๋วยเตี๋ยวใส่เฮ็ดเป็นของหวานนี่พี่น้องเพิ่นกำลังสิเริ่มเฮ็ดปลูกอยู่นี่ เฮาปลูกตอนนี้เฮาเฮาเฮาไปตัดตอนไหนนี่น่ะ เงือหัน
ปีหน้าพุ่นนะครับ
ปีหน้า <laughs> ปลูกปลูกมื้อนี้ไปตัดปีหน้าพี่น้อง ปาดตัว
พ่อกัน
ปีหน้าพ้อกันว่าซั่นมันค่อยได้ตัด
ไปครับ
อืม
นี่ล่ะ
นี่นี่นี่
ไปว่าโรงงานน้ำตาลทำงานโรงงานน้ำตาลแผนกปลูก
โอ้แผนกปลูกผู้นี้แผนกปลูกแผนกตัดเพิ่นตัดอยู่ทั้งพุ่น อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่นกำลังมาพี่น้องนะครับเพิ่นกำลังมา เอานี่ได้เจ๊ใหญ่เพิ่นก็มาแล้ว <laughs> เจ้าของไร่เพิ่นก็มาแล้ว เอา นี่ครับพี่น้อง
จักไร่นี่ใส่ สี่สิบ
ฮะ
สี่สิบห้าสิบ
ห้าสิบกว่าไร่
ต้นเนี่ยห้าสิบ
เอาขึ้นหน่อยแท้ว่ามันสิเป็นร้อยบ่แม่นตัวนี้
ว่ายังนึงแล้วเบิ่งเออเตือนว่า
เป็นร้อยเด้อ
เออจับบ่ได้ว่าห้าสิบสี่สิบห้าสิบนี่ล่ะเนาะท่านดอก
อืมเอาหางนั้นแล้วแล้ว
อันนั้น
หางนั้นแล้วแล้วหางนั้นแล้วแล้ว
หางนั้นเบิดแล้วเด้หางนี่
อืมหางนี่จะไปต่อ โอ้โหเฒ่าแก่ครับเองนี่ตัวนี้
โอ้
โอ้เฒ่าแก่ครับเองเลยพี่น้อง
นี่ตายร้องขึ้นหางมื้อนะบัง
โอ้ยบ่
ขึ้นเหยียบบักโอโลนี่
เขาอยากไปตก เขาอยากไปตก
เดี๋ยวกระเจ้าล้ำสิพาไปตายมามาเฮ็ดอ้อยบัดนี้
โอ้ย
ล้ำอีกจักสองปีสองปีกัน พาไปตายมาเฮ็ดอ้อยบัด
อืมเอา หางนี่เต็มแล้วเอาหางนี่กำลังเข้ามาพี่น้องนี่ครับใส่สองขั้นปลูก ครับอืม โอ้เป็นธุรกิจครอบครัวครับพี่น้องครับ
ไร่โชคเฉลิม
สวัสดีครับ เฒ่าแก่เฒ่าแก่ครับเองเลยพี่น้อง เฒ่าแก่ลุยเองเลย
ไร่โชคเฉลิมพุทธ
ครับพี่น้องอืม กำลังลุยเลยครับพี่น้องตอนนี้เบื้องหลังความแซ่บความนัวความหวานเป็นเฮ็ดแบบนี้ล่ะพี่น้อง
ซั่วสิเป็นเม็ดมาบ่ธรรมดา
ตัวสิตัวตัวสิเป็นเม็ดผู้คนเห็น
แม่ผู้ใดสิกินน้ำตาลกินหลายๆนะคิดว่า
โอ้คิ
ซั่วจะได้มา ซั่วจะเป็นฟอกเป็นเม็ด
เออ กว่าสิเป็นเม็ดว่าท่านพี่น้องอืม
เป็นเม็ด
นะครับ
น้ำตาลเป็นปัจจัยหลักกันได้ซุมื้อ
แม่นแม่นแม่นบ่บ่ใส่บ่ได้
แม่นแม่ถ้าตำแจ่วยังใส่เนาะ
เออเอาอย่างนี้
จังน้อยมาเขาก็ใส่น้ำตาลคือผงชูรสน่ะ
อืม
เอ้าขึ้นแล้วอีก
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวจะพาพี่น้องยางยางน้ำเบิงน้ำตาหมาดนะครับพี่น้อง เอาสโต๊ดดาดบาดนี่
พาปลูกว่าแม่น
บ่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  ยางเบิงนะครับ อ่าไว้เอาไว้ได้พี่น้องครับ
แม่นนั่นคือเด้ใส่ปุ๋ยไปพร้อมเด้
ใส่ปุ๋ยพร้อม
ใส่ปุ๋ยพร้อม
โอ้ปุ๋ยก็ใส่ไปพร้อม
ปุ๋ยดิน
โอ้กระบังปุ๋ย
กระบังปุ๋ย
โอ้กระบังปุ๋ยพี่น้อง โอ้โห ผู้เสียบก็เสียบผู้อันหนึ่งก็ใส่พี่น้อง แล้วพาพี่น้องเข้าเบิ่งนะครับ อืม ตัวตัวหนึ่งเป็นตัวแหวก แล้วกับผู้เสียบก็เสียบลงครับพี่น้องแล้วตัวหนึ่งจะเป็นตัวถมบาด อ๋อ ทันสมัยในเจ้าน้อยครับพี่น้องคู่มือนี่บ่ได้ใส่คนปลูกยากเลย อ๋อไปละ ไม่ยังบอกโอโล อ๋อ อืม อืมเอาละพี่น้องลงละโอ้ตัวแบกก็แบกไปแล้วพี่น้อง โอ้ลงแบบนี้เลยครับพี่น้อง ลงไปแล้วครับเรียบร้อยพี่น้อง ผมพร้อมเรียบร้อย เออปุ๋ยก็ลงน้ำกันเลยนะครับพี่น้อง อืม โอ้ พลังงานงัดทีมงานงัดอืม แต่พ่อแม่รับพ่อว่าให้จานตายผมว่างัดมาสั่นโอ้ไอ้ตัวนี้จะเป็นตัวกิ่งนะครับพี่น้อง ลงสองหูเลยนะครับพี่น้อง ปลูกมาทำการสอง ครับ คู่เลยโอ้ โอ้ถิ่มลงเลยตัวนี้ <laughs> เออ เอา
หญ้าได้
หญ้าหลายบ่ลงพี่น้องโอ้คันคันคันเฮาบ่ลงนี่เฮาเฮงไดบาดนี่
ปลูกไหมครับ
โอ้คันบ่ลงผมไหม
ไปเอาไหม
ไปเอาไหม โอ้ นี่ เอาอีก อืม ครับพี่น้อง อ่ะ รอเพิ่นกลับมานะครับพี่น้อง เออท่านสมัยดีขนาดเลย ผมพาพี่น้องเขากลับมาเบิ่งฟังทั้งพี่ อันนี้กระบังใส่ปุ๋ยสิครับนี่ โอ้บังใส่ปุ๋ยแล้วเด้อขออนุญาตเบิ่งจังบ่ ว้าย <laughs> บังใส่ปุ๋ย อืม โอ้ <laughs> นี่ครับพี่น้องอืม อืมอันซุ่มซุ่มปลายหน่อยๆอ่อนๆมันนี่เกิดบ่น่ะเวลามันลงไป โอ้ซุ่มมันอ่อนเห็นบ่ โอ้ <laughs> เฒ่าแก่กำลังนำสอมอยู่พี่น้องมองได้บ่จับซุ่มนี่ปลูกไปไหนนี่ โอ้ อืม ซุ่มนี่ปลูกแล้วพี่น้องซุ่มนี่ปลูกแล้ว โอ้ จับยัดลงยัดลงยัดลงออกสองหู ตั้งแต่กำลังงูมาเดี๋ยวพาพี่น้องครับไปเบิ่งครับมาเบิ่งทางนี้ก่อนนะครับ โอ้เพิ่นเอาลงสัตว์ใส่สัตว์ใส่ นะครับห้าสิบหกสิบไร่นี่ปลูกมือเดียวครับพี่น้องถ้าปลูกแบบนี้นะครับ นะครับ ทีมงานปลูกครับจ้าง ทีมงานจ้างคนงานปลูกนะครับพี่น้อง
ไปน้ำเจ้าก็ใส่ไปซื้อไปตลาด
ไปรวดไปรวด
เออไปจะไปตลาด
อืม
ไปไปตลาดเจ้าอยู่นี่
แต่ แต่เอามาปลูกนี่เบิดประมาณร้อยไร่แล้วพี่น้องในปีนี้แต่ตัดมาปลูก <laughs> เบิดประมาณร้อยไร่แล้ว <laughs> แต่เอามาปลูกปีนี้ปีหน้าค่อยสิได้มากได้ผลว่าซั่น โอ้ยใส่อายุ
ปีนี้บ่ได้ปลูกปีนี้บ่ได้ปลูกหลาย
เออปีนี้ปลูก สามร้อยไร่แล้วพี่น้องปีหน้า
ปลูกไม้ต้องปลูกไม้
แต่ปลูกไม้สามร้อยไร่คาดว่าปีหน้าเชิบเชิบไปแล้วคือสามร้อยไร่ ยังยังเหลือ
ปลูกไม้ปลูกไม้ซุ้ม
ปลูกไม้ อืมหลายหลายอยู่นะครับพี่น้อง
เดี๋ยวปลูกไม้แล้วตอนที่
เอาทั้งผมกำลังงวงงางงวงงางอยู่พุ่น <laughs> บ่กล้าขี่หรอกก็ย่านคือจังขี่สร้างนี่เนาะ แม่น <laughs> มาท่านโดนก็สิตุบลง <laughs> บานขี่สร้างใช่ไหม <laughs> โอ้ โอ้ยบ่บ่กล้านั่งดอกย่านตกพี่น้องนั่งนั่ง
ปีนั่นข้อยก็ปลูกแปลงนี่แหละที่แรก
เด้
เออ
โอ้ปานขี้สร้างมันนี่ เดี๋ยวเบิ่งเบิ่งมันงวงงางงวงงางอยู่เหมือนเนาะเว้ย
ขนาดทุกปีเรียบก็นี่ก็ยัง
เออ
ก็ยังดิน
โอ้เฒ่าแก่เฒ่าแก่ปลูกแปลงแรกแปลงนี้ล่ะพี่น้องให้มันจะเผาขึ้นเบิ่งเจ้า
เอ้ยกี้หมู่ข่อยก็มาปลูกอยู่นี่
ปลูกในเจ้าย่างน้ำก้นหมู่ซื่อแม่
งั้นข่อยก็มาเป็นปากเป็นเสียงอยู่จังซี่ล่ะท่าเก่าข่อยนี่ล่ะ ท่าเก่าเจ้ามาดูมาน้ำหมูมาดูแต่ว่า
มาให้กำลังใจ มาให้กำลังใจซิอู้ยไผก็มาได้ดอก
ก็อยู่ท่าเก่านี่ล่ะ <laughs>
อืม
ดมยาไว้ทาง
แล้วถามเบิ่งเพิ่นโง่กลับก็มีหาพาพี่น้องเขาเบิ่งนะครับ
เดี๋ยวหมู่ข่อยจะไปตลาดไปอยู่นี่ข่อยจะไปตลาดเอาหน้าสายหาซื้อน้ำกิน
ฮะ เอ้า โอ้ติเอออ่ะ
ขอเงินนะ
บ่มีในกระเป๋า
เอาเอาโทรศัพท์เจ้ามา
ฮะ
เอาโทรศัพท์มา
อืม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 แต่ล่ะ
พอดีซื้อไหนบอกหมูมาหยอดพร้อม
เนี่ยปลูกหาบักโม่บานเนี่ยผมคือเอาหลายอย่างเด้
นั่น โอ้ยได้กินดีคือยังนี่
อืม
เอาเอาบักโม่มาปลูกแซมแต่ว่าปิดแต่ว่าย้ำผู้มาอัน ผู้มาฉีดยาจะไปฉีดใส่บักโม่ตอนนั้นล่ะ
มันสิได้กินก้อนฉีดยา
สิได้การฉีดยามาจังเลย อืม
มันได้กินก้อนฉีดยา
อืม นะครับพี่น้องอืม เอาหมูมาแกมนะมันนั่นพี่น้องปลูกพอได้กินนะครับ อืม ปลูกโกนะครับพี่น้องเอาแต่พาพี่น้องก็ถามเบิ่งเนี่ยเพิ่นกลับมาแล้วบาดนี้ อ่ามาแล้วพี่น้องบาดนี้โง่กลับมาแล้วบาดนี้ นะครับไปสุดร่องแล้วก็มาไหมนะครับพี่น้อง อ่า อ่าพาพี่น้องย่างเบิ่งทางลงไป พวกปั่นกี้สร้างหมดเลยพี่น้องเลยเอาไปละลงอีกแล้วพี่น้อง เออ อืม ต้องไปต้องปุ๋ยลงน้ำกันเลยพี่น้อง อืม ผู้เสียบก็เสียบเอ้า ลุยเข้าไป เอาคันหนึ่งเข้ามาอีกแล้วบาทนี่ นะครับพี่น้องฮึบ ไปแล้ว อ๋อเข้ามาแล้วพี่น้องบาทนี่ เครื่องสองคันหนึ่งอ๋อเขาแก้เขาลอกนี่บาทนี่โอ้ยโอ้ยมือก้อนกินตะโลก <laughs> มือก้อนกินตะโลกแล้วพี่น้อง อ๋อ ไปแล้วพี่น้อง ฮึบ นี่ อ๋อแบบเดียวกันเลยอ่ะเขาแก้เขาไปแล้วบาทนี่ อันนี้ของเขาแก้ ฮึบฮึบนี่ อ่ะ อีกคันหนึ่งเขามาแล้วบาทนี่พี่น้อง เบื้องหลังความแซ่บความนัวพี่น้องนี่คือเริ่มปลูกนะครับพี่น้อง เริ่มจากการปลูกเลยพี่น้องเที่ยวนั้นพาพี่น้องเขาเบิ้งเพิ่นตัด มาในเบิ้งเพิ่นปลูก นะครับพี่น้อง เบื้องหลังความสำเร็จของ ไร่โชคเฉลิมวุฒินะครับพี่น้อง ใส่ใส่คนงานหลายอยู่นะครับผู้ตัดกระตัดนะครับตอนนี้กำลังอ้อยกำลังเข่าโรงงานนะครับพี่น้อง นะครับอ่ะแต่นะเฮาคลิปนี้เฮาซ้ำนี่ พาพี่น้องครับเบิ่งเพิ่นปลูกนะครับมาเที่ยว ให้เที่ยว อย่างสวนของไร่โชคเฉลิมวุฒินะครับพี่น้องขอบคุณความมาความแพงพี่น้องเฮานะครับที่ติดตามช่องลำเภาตะลุวันพาเพลินคลิปนี้พาพี่น้องเฮามาเบิ่งวิธีการปลูกอ้อยนะครับคลิปหน้าที่พาพี่น้องเฮาไปเบิ่งหยังนะพี่น้องเฮาขนาดติดตามนะครับเอาสุดท้ายปลายมือพี่น้องเฮาอยู่ดีกินแซ่บสู้ขูสู้คนปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ พบกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับพี่น้องครับสวัสดีครับ